งานแสดงสินค้า Bangkok RHVAC 2022 และ Bangkok E&E 2022 ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จครั้งสำคัญ และตอกย้ำให้นักธุรกิจทั่วโลก เชื่อมั่นในศักยภาพด้านการผลิตและส่งออกของอุตสาหกรรมไทย ที่ก้าวหน้า พร้อมตอบรับความท้าทายใหม่ของโลก การจัดงานแสดงสินค้าวันที่ 7-10 กันยายน 2565 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า 100 บริษัทใน 400 คูหา เป็นการนำนวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาเสนอต่อผู้ซื้อ และขยายตลาดสู่สากลเพิ่มขึ้น
สินค้าในส่วน product เครื่องปรับอากาศขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเราจะเน้นเรื่องระบบ IoT ก็มีคนสอบถามมาแล้วก็คนสนใจมาค่อนข้างเยอะนะครับ
เราสร้างห้อง clean room ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมใด ๆ ผลตอบรับดีมาก ดีจนแบบว่า unexpected
การจัดงานสามารถดึงดูดนักธุรกิจต่างชาติ ให้เดินทางมาเข้าชมงานจากทั่วโลก 51 ประเทศ สร้างมูลค่าการสั่งซื้อรวมกว่า 8,500 ล้านบาท นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ และการสัมมนาให้ความรู้อีกมากมาย
This is the first time to come here. Actually, this is more than what I have expected.
Looking forward to see you guys in RHVAC Bangkok 2024, and B&F will be right here as an exhibitor.
เตรียมพบกันอีกครั้งกับงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคุณไม่ควรพลาด Bangkok RHVAC 2024 และ Bangkok E&E 2024 ในเดือนกันยายน 2567 ผู้สนใจสามารถติดตามข่าวสารการจัดงานได้ที่ www.bangkok-rhvac.com